สวัสดีเพื่อนๆเกษตร สวัสดีท่านผู้ติดตามทาง YouTube และก็ Facebook Live นะฮะ ทางช่องทางของธงชัยเกษตรหลังเกษียณนะ มาครับวันนี้พามาดูการเก็บผักตั้งโอ การเก็บผักตั้งโอ ในป่าข้าวโพด อย่างคลิปที่แล้วเคยทำวิดีโอให้ดูว่าเป็นพืชสามชั้นนะ วันนี้ก็ครบ สี่สิบห้าวัน หลังจากลงดินได้ สี่สิบห้า วันผักตั้งโอที่อยู่ในป่าข้าวโพดก็ ให้ผลผลิตแล้วได้เก็บแล้วนะ ได้เก็บเกี่ยวได้แล้ว ไม่นับวันเพาะกล้านะเอา นับวัน ปลูกลงดิน ก็ สี่สิบห้า วัน วันนี้ได้เก็บแล้ว เพาะกล้าก็เดือนหนึ่ง ลงดินสี่สิบห้า
င မတပွေး သားမပြည့်သေးပဲ
วัน วันนี้ก็ เช้าเช้าเลยเอากันแต่เช้ามืดเลย
တစ်ဖက် ချီတာရ ရမ သွားတော့အဲ့
เอากันแบบเช้าๆแดดยังไม่ออก
မင်း ဆက်အောင်
ไม่อยากเก็บตอนสายแดดออกแล้วเดี๋ยวจะเหี่ยว มาดูบรรยากาศการเก็บ
မင်းတစ်ဖက်ကဝဝဟာနဲ့ဒီဟာလည်းငါ
ดูเนาะ
ဆယ်ပြီးပဲရမှာ။
ดูบรรยากาศการเก็บผักตั้งโอ๋เรา สวยงาม มากเลย ข้าวโพดก็กำลังสวย อย่างที่ผมเคยบอกว่าเนี่ยพืชสองชั้น หรือสามชั้น ให้ผลผลิต ดีเหมือนกัน ให้เพื่อนๆดูข้าวโพดนะ ให้เพื่อนเกษตรดูข้าวโพด ฝักใหญ่มาก ฝักหนึ่งก็ ครึ่งกิโล ข้าวโพดก็เหลืออีกสิบวัน จะได้เก็บ ตอนนี้เราเก็บผักตั้งโอออกไปก่อน อัปเดตราคาให้เพื่อนๆเกษตรได้ ฟังกันด้วย วันนี้ ยี่สิบ เจ็ด ยี่สิบเจ็ดมกรา ผักตั้งโอก็ อยู่ที่ สามสิบห้าบาท โลละสามสิบห้าบาท ก็ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว หลังจากที่เราเก็บผักตั้งโอเสร็จแล้วเนาะ ก้าพริกของเราเออแปลงนี้ลงมะเขือนี่หว่า ก้ามะเขือของเราก็ได้อายุพอดี หลังจากที่เราเก็บ ผักตั้งโอออกเสร็จ ต้นกามะเขือยาวของเราก็ได้อายุ เดี๋ยวนะขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง อีก ไม่กี่วันก็จะได้ปลูก นะ ถ้าทำคนเดียว ขออภัยตั้งกล้องนิดหนึ่ง แล้วเราจะปลูกมะเขือยาวลงไปใน ร่อง ข้าวโพดอีกทีหนึ่ง หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวอีกสิบ ประมาณสิบวัน อีกประมาณสิบวันนี้ข้าวโพดเราได้หัก นะ ข้าวโพดที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ ผสมเกสรเสร็จแล้วอีกสิบวันได้หัก ก็ พอดีหักข้าวโพดเสร็จ ปลูก มะเขือยาวต่อ อาศัยต้นข้าวโพดไว้เป็นร่มให้มะเขือยาวสัก ระยะหนึ่ง พอเขาตั้งต้นได้แล้ว ประมาณสัก ตั้งทรงพุ่มได้แล้วสักแค่หัวเข่า เราก็เริ่มตัดต้นข้าวโพดออก มะเขือเป็นพืชชั้นที่สามชั้นที่หนึ่งเราเอาต้นโอไปก่อน ตั้งโอ อันที่สองเราได้ข้าวโพด อันที่สามเราจะได้มะเขือยาว นะวันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตราคาด้วย ราคาก็อยู่อืมสามสิบห้าบาทสำหรับผักตั้งโอ ก็ได้อยู่ สามสิบห้าบาทหน้าสวนนะ ส่วนข้าวโพด มีสิบบาท รอไว้เลย ในพื้นที่สิบไร่เพื่อนๆ อย่างวิดีโอที่ผมเคยทำให้เพื่อนๆได้ดูกันไปแล้ว นะก็มาอัปเดตให้ดูกัน ก็สวยงามเลยทีเดียว นะ เดี๋ยวผมจะพาชม ก็เก็บ อันไหนใหญ่แล้วเก็บเอาไว้ก่อน อันไหนเล็กก็เอาไว้ก่อน ซึ่งมันสามารถรอได้ อ่ะรถนะ ของดีไหมเอาลูก อย่าไปเฮาลูก ซึ่งได้อายุแล้วนะ สวยงามมากเลย ในพื้นที่ สิบไร่นะเพื่อนๆ สิบไร่ ตั้งโอสิบไร่ในร่องข้าวโพด ข้าวโพดก็ได้ ข้าวโพดก็ได้ ถ้าพื้นที่ไหนคิดว่าราคาไปได้นะ ใช้วิธีนี้ได้นะเพื่อนๆ ไม่ต้องไป กางผ้าสรงสแลนอะไร ก็ เราจะเอาพื้นที่ ครั้งละหนึ่ง ครั้งละหนึ่งตัน วันละหนึ่งตัน เช้าเช้าอยู่ แต่คนงานชุดใหญ่ก็จะมา เก็บวันละตัน เก็บไปเรื่อยๆจนหมดอ่ะ เพราะมากกว่านี้ก็ก็ไม่ไหวนะเพื่อนๆมากกว่านี้ไม่ไหวมันจะเสียเวลาตรงที่เราต้อง ต้องไปล้าง นะ ตรงนี้จะชนกล้องพ่อนะลูก ก็จะเสียเวลาไปล้างอีก แต่ว่า ล้างแล้วก็ มัดกำเลย แล้วส่งเป็นกำไปเลย มัดกำใส่ถุงนะเพื่อนๆนะ ก็จะใช้แรงงานเยอะนิดหนึ่งช่วงล้าง ช่วง ที่เรา ต้อง ล้างใส่ถุงเนี่ย ลอก สลัดดินออก ถ้าไปกรุงเทพสลัดแค่นี้พอ ถอนมาแล้วสลัดออกเลย แต่ถ้าเราไปตลาดบ้านเราใกล้ๆในอำเภอพบพระนี่นะ เราก็ต้องล้างรากให้ด้วย เราต้องล้างด้วยแต่ถ้าเราไป สี่มุมเมือง ถ้าเถ้าแก่สั่งเป็นหลักตันเนี่ยเราก็จะไม่ต้องล้างเราเคาะแค่นี้พอ นะ เคาะแค่นี้พอ ถ้าล้างไปถึงนู่นจะเน่า นะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่ล้างไปได้ อยู่ได้เป็นอาทิตย์ไม่เป็นไร นะ ไม่เน่านะ ความยาวก็ประมาณนี้ พอดี นะให้เพื่อนๆดู ต่ำกว่าศอกนิดๆ ก็ถือว่า ต้นก็อวบใช้ได้ นะ อวบใช้ได้เลยสมบูรณ์ดีอยู่ ในพื้นที่สิบไร่นี่ ผมตีก็ น่าจะอยู่ ไร่หนึ่งก็น่าจะสองตันไม่ขาด เร่งเก็บผักตั้งโอออกเสร็จก็ลงมะเขือยาวต่อ ทีนี้ก็จะไปเก็บผลผลิตเอานู่นน่ะ พฤษภา ซึ่งตอนนั้นฝนลงพอดี ราคาก็จะไปได้ ช่วง แล้งต่อฝนเนี่ย ส่วนมากพืชจะราคาดี นะพืชผักจะราคาดี ก็ให้เพื่อนๆได้ ดูกันเป็นแนวทางเป็นแนวทางนะแนะแนะเป็นแนวทาง แล้งต่อฝนนะ ราคาดีแทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพริกหรือผัก อะไรก็แล้วแต่ฟักทองฟักทองจะราคาดี ถ้าอะไรที่มันออกผ่าฝนได้ สู้แล้งไปแล้วโดนฝนอีกหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ย กลางๆฝนนี่ราคาดี แต่ถ้าจะไปเริ่มต้นปลูกตอนหน้าฝนเลย มันก็ออกพร้อมกันหมดทุกคนก็เริ่มปลูกหน้าฝนกันหมด นะ ข้อดีของเราคือการที่เรามีแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะ น้ำเราใช้ได้ทั้งปีปลูกได้ทั้งปีไม่มีขาด ก็โอเคเป็นแนวทางคลิปนี้อาจจะสั้นๆนะฮะผมเคยบอกว่าผมจะมาอัปเดตให้ เพื่อนๆเกษตรได้ดูกันว่า มันได้ผล มากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนะ โลสามสิบห้าบาทก็โอเคนะ เช็คปลายทางแม่ค้าบอกห้าสิบบาท ซื้อได้หน้าสวนสามสิบห้าก็โอเคแบ่งๆกันไป เขาก็มีค่าใช้จ่ายของเขา ก็โอเคนะเพื่อนๆวันนี้มาอัปเดตให้ดู สั้นๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ